สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็จ้างคนน่ะ มื้อนี้สาวยูจังก็จ้างคนมาตัดหญ้าเด้อจ้า แบบว่ามื้อนี้ก็สิตำมะกอให้เขาเจ้ากินคือเก่านั่นแหละ อยู่นาอยู่ทุ่งไร่ปลายนา แต่ว่ามื้อนี้ก็เด็ดผักมาแล้วเด้ ผักมันเป็นผัก อืม ผักอิหยังเหรอ เอาไว้ไปกินกับส้มตำ แล้วก็มีผักบุ้งจ้า ผักบุ้งแล้วก็สิมี เกษตรก็สิได้ส่ำนี้ล่ะ <laughs> บ่มีผักอิหยังมื้อนี้ เครื่องก็ครบเด้มื้อนี้ โอ๊ย อันนี้ อันนี้บ่แม่นเด้อ ปลาร้า น้ำปลา หมักพงหมักพริก ส้มปองส้มปลา นี่แหละจ้าหมักพริกเฮา มื้อนี้ก็เครื่องครบอยู่อยู่หน้า โอ้ ปลาร้า มาเอามาสองสูตรเลยจ้ามื้อนี้ ขอสับบักหุ่งแป๊บหนึ่งเด้อ ไม่บ่แม่นลืมเอาผงชูรสมาบ่ นี่ก็สิเป็นโคกประจำตำแหน่งเลยจ้า อ่ะ อันนี้สากเตรียมไว้เบิด อ๋อบ่ลืมดอก มีเพียมีอยู่ พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวค่อยกินเด้อ อันนี้เขาก็สิมาสับสับสับมะกอท่าเข้าเจ้า สับแป๊บเดียวละพี่น้อง เอามามะกอคือส้มแข็งตา สับมะกอแป๊บหนึ่งนะจ้า
อาบแล้วเราไปอาบน้ำก็นั่นกัน
มันค่อยใส่แต่
นะ
ค่อยใส่
เออ
ที่นี่คือนานได้ใส่เถอะบ่
บ่บ่ใส่มันไหลลงมาเรื่อยเนาะ
อันนี้ก็เสร็จแล้วเด้อจ้า แต่ว่าอ่า ต้องตำเราแต่รอรอแป๊บหนึ่ง เครื่องพร้อม ป้าจ้าเรามาตำส้มตำ เครื่องครบอยู่ดอก เผ็ดบ่
ฮะ
เผ็ดบ่
เอาก็ดีอยู่แล้ว
หวานกินหวานกินผู้เดียวเผ็ดผู้เดียว
เจ็ดดิ มันก็เลยดองปูไว้เนาะดองปูไว้เลย
คันดองปูคันนี้ดองปูโว้ยแซ่บ บ่เผ็ดดอกซำนี่ อืม
แล้วอย่างนี้มันน้ำอยู่ บ้านอยู่เนี่ย
ชูรสลงไป <laughs> น้ำตาลอยู่ที่ใส่วะ
ต้องทานพร้อม
น้ำตาลจักหน่อย แล้วก็เสียงโคกบัดนี้ สิล่ะอยู่ไร่อยู่นาเนาะตาเนาะ
เออ กินที่แล้ว
สิกินอีหยังกินขาดส้มตำบ่ได้ซุมื้อนี้
คนตอนยาเขาต้องกินตำบักหุ่ง
เดี๋ยวมื้อใดบุสิกินซอยจุให้เบิ่ง
เออ
ผู้ใดอยากเห็น
สวนเลยได้พี่น้อง
สาวอัน ยูจัง คนอีสานนั่นกินซอยจุกะคอมเมนต์มาเด้อติ
ตำจำชัวหรือจำอยู่
<laughs> จ้ำจุขมๆเนาะ ผักหลายๆมาเนี่ย
เยี่ยมเมนู
เมนูอีสาน ยามหันก็ไปพากันไปถ่ายพยาธิบัดนี้
เออ
<laughs> หาลางคนกินดิบกินอิหยังบ่ค่อยถ่ายพยาธิเด้
อืม ถ่ายพยาธิพร้อม
มันต้องฆ่านะ
ไอ้เค้กกินของคนกินกลางป้องเลยโอ้
<laughs>
ดี
อ่ะลืมบีบ อืม ส้มโพด จักหน่อย สองสูตรผสมกันก็แซ่บ ก็สิหลายแถว
มันยายบวงคือบ่มาเนาะ เก็บเลยสิ
เก็บ อุ้ยผักเกษตรมันเก็บยากตาเก็บได้ซะเนี่ย
เออ ทำยังไง เปลี่ยนเอาก็จะมีแฟนเนาะ
อืม
โอ้คักกันบ่
แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้าบัดนี้ เสร็จแล้ว นัวนัวแซ่บๆ กับผักสดๆเก็บมาเมื่อกี้จ้ะ
อืม
อาจ้ะ
เออ นำไปเฮาเนี่ย
นำเลย
โอ้เป็นตาแซ่บครับใส่ขนมเส้นพร้อม
แซ่บบ่ตา
แซ่บครับ
ม่วนใส่เลย
ม่วนใส่พร้อม
ม่วนหากินเลย
อืม แดดก็แดดมื้อเนี่ยโอ้กินตำส้มถูกใจกัน อืม
กล้องบ่จะกล้องบ่
อืม
<laughs>
ความอาหารมาเจ้
อืม บ่มีซ่อนใส่มือนี่แหละอันนี้มันยังพี่ตา
อืม ส้มผัก
อันนี้ส้มปลากายเด้อ
อืม มันตรงไปฮอดไปฮอด
ไม่ค่อยได้ส่งออกไม่ค่อยได้ออก ต้องไปตัด
อืม
อันนี้คือส้มปลากายเลยจ้าเอามาจากร้อยเอ็ด
อืม
แซ่บเลยร้านจ้า
ปลาตองไก่
บ่ อืม นี่ยาลูกสมเลย โอ้กำลังพอดีเลยใช่ป่ะ เอามาได้จ้าเด้ออยู่ทุ่งนา นี่ส้มปลากายนะจ้ากินกับมักพริกดิบๆนะพ่อนะ
บายบักพริกรวด
ใบพริกเลยเนี่ย
อืม
อืม ส้มปลา
ส้มตำ
ส้มกันว่ะ
อืม พี่น้องกินมากินน้ำเด้อคือมาอยู่
อืม แล้วไปประชุม
อืม
แล้วไปประชุม
อืม
อืมเที่ยงให้ปาก
อืม
มาคุ้งแข็งอ่ะ
แข็ง ต้น
ต้นสนต้น
อืม
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ้าเพราะว่า กำลังกินอยู่ มันจะสวดลวดขึ้นสวดลวดขึ้นอยากอายคนไหม ผู้ใดมากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย พ่อบ๊ายบายพ่อ <laughs>